เกรียนเกรียน
บอลไทยเกียนเกียนบอลไทย
เกรียนเกรียนบอลไทยเกรียนเกรียนบอลไทย
Yeah
ครับ
ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
ยังครับ
ไม่ใช่ วันนี้เกมบอลไทยของเราก็มีรายการใหม่
รายการใหม่
ครับผม
รายการใหม่มานำเสนอครับ ก็รายการนี้ชื่อว่ารายการอะไรครับ
เกมบอลไทยหลังเกม
เกมบอลไทยหลังเกม
อ่า
เพราะว่าเทปนี้อัดหลังเกม
อ่า แล้วถ้าอัดก่อน
อ่า
ก็จะเป็นเกมบอลไทยก่อนเกม
อ่า ผม
แล้วถ้าดูบอลไปด้วยเกมบอลไทยระหว่างเกมนะ
โอ้เอางั้นเลยใช่ไหมอ่า
ครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนนะ
ครับผม
ผมอ่าแอดมินสายโลหิตครับ
ครับ ผมสายเสมอครับ
สวัสดีครับผมแอดมินสุดหล่อพี่อ้วนไหนเกมบอลไทยครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมศรีบานบันบันเทิง
แต่จริงๆวันนี้เราต้องขอบคุณน้องๆนักศึกษาที่ว่ามาร่วมชม
ครับผม
น้อง
อ่า
การบันทึก
อันนี้
นักศึกษา
เทปของเราด้วยนะครับ
มีอยู่ในกองถ่ายด้วย
สุดติ่งกระดิ่งแมวจีนมากนะครับผม
อ่า
อันนี้ก็เป็นรายการที่เหมือนกับว่าเราก็ก่อนเกมอาจจะมีบัฟกันหรือว่าหลังเกมอาจจะมีการถากถาง
ครับ อ่า
ครับ
เป็นแบบว่าสไตล์แบบว่ากันเองกันเองบ้านๆ
ครับ
นะ
เพราะว่าเราเป็นเด็กบ้านๆเราเด็กเลี้ยงวัว
เฮ้ย
ไอ้นั้นมันเพลงของวงพัทลุง
ซากวัว
ซากวัวเธอไม่สนใจ
แล้วครับ <laughs>
ข้อพิเศษของเราคือสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยได้ไปดูบอลที่ที่สนามไหนเนี่ยเราจะหยิบยกเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาพูดถึง
ครับ สนามไหนครับ ครับผม อ่า
ซึ่งพวกเรานี่ก็ไปไปดูกันบ่อยอยู่แล้ว
ไปมา
อ่าหรือเปล่า
เกือบทุกอาทิตย์ครับ
ส่วนที่คนไม่ดูไม่ทำเหี้ยอะไรก็
ช่างมัน
อย่างไงบานนะครับผมก็ต้องมา
<laughs>
ผมดูหาเล้งฟรีเอา
นั่งเป็นอย่างนี้
มันไม่ใช่แอดมินนะครับต้องบอกก่อนแต่แต่คือแบบเป็นระดับเกรดรอง
ครับนี่ ระดับเกรดรองคือกอล์ฟเกรด
รอรอรอ
เขาเรียกว่าทีมสำรองนะ
นะครับวันนั้นเขายืนซื้อน้ำอยู่แล้วก็อะไรนะมีมี
มีมีอะไรนะ
มีคน
มีผู้หญิงหรือผู้ชาย
วันไหนอ๋อที่ไปดูบอลมีคนมาขอถ่ายรูป
อ๋
โอ้โห
อ
อ๋
อพี่บานบอลบันเทิง
ผู้ชาย ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายโถ่เอ้ยแต่ถ้าผมไปตามสนามนะ
อ่า
อ่า
ผู้ชายไม่มีถ่ายเลยบอกให้
ทำไมอ่ะ
คือผู้หญิงล้วนๆเลยนะ
อ้าวคุณมันหล่อไง
นี่แม่งคือแบบเรื่องจริงเลยนะ
ฮอตนะฮะฮอต
ฮอตแบบพาติโท
อ่ะพูดถึงตะกี้เอ่อเมืองทองกับบุรีรัมย์
เมืองทองกับบุรีรัมย์นี่เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ใช่ไหม
ด้วยวลีของท่านในวินที่ว่า
ว่าอะไรครับ
แพ้ใคร
แพ้ใครก็แพ้ได้แต่ไม่แพ้เมืองทอง
ก็ยังไม่แพ้นะ
ผมละหมันยังไง
หมันนะ
หมัน
คือคือผมอ่ะผมเป็นคน
ผมหมันมากเลย
ผมเป็นคนชอบบอลทำลายสถิติมาก
อ่า
แล้วนั้นเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะเว้ย
ครับ
ผมเชียร์เมืองทองแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวจีนเลยผมอยากจะดูหน้าของท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์อยากจะดูหน้าแฟนบอลว่าเอ้ย
ว่าจะยังไง อ่า
การแพ้ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงครึ่งแรกสู้ไม่ได้เลยบอกให้บุรีรัมย์แทบจะไม่มีอะไร
ปวดไป
อ๋อบุรีรัมย์สู้ไม่ได้เลยฮะ
เลย ในครึ่งแรกไม่มีอะไรเลย
พอจุดโทษหรือเปล่า
นะครับผม เพราะจุดโทษก็ส่วนหนึ่งเพราะเคลียร์ครับ
เคลียร์ไหม
จังหวะจุดโทษนี้ยังไงฮะ
ธิติพันธ์พ่วงจันทร์
อ่า
กระโดดไป
โดน
แล้วก็โดนนั่นแซะแซบ
กระโดดศอก
อ่า
หนุนหนุนหนุนเหมือนหนุนปะ
อ่าหรือคล้ายๆหนุนมีศอกนิดนึงเป็น
อ่าก็กระโดดจะมงอ่ะ แต่คนก็จะพูดว่าแบบรับงานแล้วเว้ยลูกโทษ
ง่ายไป อะไรงี้
จริงๆยังไงแล้วคิดว่ามันยังไง
ไม่ไม่ไม่ปกติ
ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
คือให้ก็ไม่น่าเกลียด
ใช่ใช่แต่ว่าต้นต้นเกม มันก็แล้วแต่ยุลพินิจอะนะแต่ว่าบางบางทีต้นเกมมันก็
คือคือในมุมแฟนบอล
มันก็ดูว่าเร็วไป
อ่า
จังหวะที่แบบมันผมมองว่า หกสิบ สี่สิบ
แฟนบอลดูว่าดูว่าใจร้ายไปนิด
อืมแต่ทุกคนก็จะคิดว่าเอาแล้วศาสตร์
นะ มาแล้ว
ใบสั่งรับงาน
อ่า
อ่า
ก็ก็เรื่องของกรรมการนะใครเขาจะรับงานอะไรก็เรื่องเขา
นะ
แล้วก็เรื่องของแฟนบอลที่จะคิดไปอย่างนั้น
นะ แต่ว่าสุดอ่าสุดท้ายบุรีรัมย์ก็มาตีเสมอได้
ใช่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิระหว่างเกมเนี่ย
ยังอ่ะ ระหว่างเกมอ่ะ
เออระหว่างเกมนี่ก็เหมือนกับว่าแบบว่าครึ่งแรกนี่แบบคือแบบว่าเมืองทองอ่ะบุกอย่างเดียวเลยนะ
อ่ะ
อืมแต่แบบว่าผมก็รอดูอยู่ว่า
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่แต่พูดจริงนะระหว่างเกมเนี่ยนะก็มีแบบว่าพอ
อ่ะ
พอโดน อ่ะ
อ่ะ
อ่ะโอเคมันมันโชว์เวลาโอเคเดี๋ยวเราจะได้รีบพูดโอเค
รายการ
อ่ะ
รายการสดสัตว์
อ่ะรายการสดมากโอเคนะครับผมก็คือเหมือนว่าจังหวะที่แบบว่าโดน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 นำเลยนะ
รายการสด ครับ
อ่า
ทั้งฝั่งบุรีรัมย์นะเว้ยตะโกนมาไอ้เฮีย
อ่า
ไอ้เหี้ยคือ
ไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย
เออไอ้เตี้ยไอ้ควยด่าด่ามาทาง
เออ
ไอ้รวยอ่ะไอ้รวยไอ้กล้วย
แบบว่า เออแต่ เออด่ามาด่านักบอลนะเหมือนว่าเขาก็โดนกดดันใช่ป่ะ
ครับ
ครับ
ก็เหมือนว่าว่าก็ก็ต้องกดดัน
กดดันคู่แข่งอ่า
คู่แข่งแล้วก็พอยิงประตูตีเสมอปุ๊บเนี่ยมันมีแฟนเมืองทองฝั่งอีอ่ะบาง
อ่า บางคนบางคนอ่า
บางคนไอคนนั้นน่ะ
อ่า
แฟนเมืองทองคือแบบว่า
ไม่รู้จักชื่อหรอก
เออจังหวะนั้นก็เหมือนก็ ซุมาหน้าสำรองของบุรีรัมย์เขาดีใจเอ้ย
อ่า ก็ตามธรรมเนียมเขายิงเข้าก็ต้องดีใจปกติ
อ่า แต่ก็เหมือนกับว่าไอคนเนี้ยมันก็ขึ้นไป คุยอะไร
อ่า
อ่า
อ่ามึงดีใจแล้วมึงเป็นไร
อ่าอ่า
เก๋าเก๋า
โซเลสุขาบอกไม่เป็นไรดีใจเฉย ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรไง
อ่าก็ไม่มีอะไรก็ดีใจก็ยิงเข้าดีใจอ่ะ
เออก็ดีใจ เออก็ไปชี้หน้าด่าพ่อด่าแม่เขาซึ่งว่าผมว่ามันไม่ควร
อ๋อ มันเกินไปนิดนึง
เออมันไม่ควรมันไม่
ครับ
อืม
ควรจริงๆก็มี
เพราะว่าผมเห็นบางบางคนบ่นใน Facebook เลยนะ
อ่า
ว่าเป็นเกมที่จืด
อ่า
แต่จืดจริงๆตอนแล้วก็บุรีรัมย์ได้ลูกตีเสมอพอ
จืดใช่ไหม
อ่า
บุรีรัมย์ได้ลูกตีเสมอปุ๊บเนี่ยกองเชียร์บุรีรัมย์
ครับ
ซึ่งดังร้องเพลงดังชิบหายเลยผมว่าเขาเป็นกองเชียร์อันดับหนึ่งที่ร้องเพลงดังมากๆเลยนะ
อืม
ครับ
ณตอนนี้ต้องยอมรับเลย
ร้องพร้อมกันด้วย
ผมต่อให้อุลต้าเมืองทองกับเอนโซนเมืองทองเนี่ยเมื่อวานเนี้ยร้องเพลงสู้บุรีรัมย์ไม่ได้
อ่า
อ่า
อ๋อ
คือคือพี่อ้นเขามองด้วยเป็นกลางมั้งเขาไม่ได้
โคตรกลางเลยเพื่อนผมอะอุลต้ากับเอนโซนทั้งนั้นแหละ
อ่า อ่า
แต่แบบว่าเมื่อวานต้องยอมรับจริงๆว่ามันก็ร้องไม่หยุดจริงๆอ่ะเออแต่ก็ทรโขงกี่อันนะก็ต้องยอมรับ
เขาเสียงดังจริง นะ
อ๋อมีโทรโข่ง
<laughs> แหมมันก็ดังไม่เท่าไหร่หรอก
อ่ะ เราซ้อมมาตั้งเท่าไหร่
อีกฝ่ายหนึ่งก็ด่า
อ่ะเป็นถือเป็นบันๆอย่างเงี้ยเลยนะ
เหมือน เฮ้ยแต่ต้องพูดก็เหมือนกีฬาสีจริงๆนะ
อ่า
เหมือนกองเชียร์กีฬาสีจริงแต่แบบว่าก็กีฬาสีแล้วไงอ่ะ
อ๋อ
แค่เหมือนนะแต่ไม่ได้บอกว่าใช่นะ
ใช่เอ้ยแต่กีฬาสีแล้วไงจริงๆนะเว้ยกีฬาสีแล้วไง
เออ อ่า
จริงหลังเกมก็ไม่มีอะไรมากนะเอาจริงๆนะ
อืม
ก็จะดราม่าก็จะมีแต่ดราม่าแฟนเมืองทองที่ที่ว่านักเตะว่า
อ่า
คือเสียลูกที่เสียไอ้นิวมันเล่นมากเลยนะ
อ๋อลูกนั้นจังหวะเสียแล้วก็โดนโดนจับ
แล้วก็โดนในอุ้มโฉบปาบแล้วก็เปิดตุ้มยิงตั้มเข้า
จบ
อ่ะ
เยอะ
คราวนี้มีคู่ไหน
คุณสายโลหิตไปไหนปะ
อ่าผมผมไปที่เมืองกาญมานะครับ
อ๋อไปดูเมืองกาญเอฟซี
ไปดูบอลเมืองกาญเอฟ ซี
เปล่าครับไปล่องแม่น้ำแคว
<laughs> เข้าป่า
ไอ้บาน
ครับ
คุณดูข้างไหน
ผมเพิ่งดูชลบุรีมา
อ่า
อ่าอ่าเอา
แปดไอ้
ดูใน iPad ด้วย
อ่า
ก็ยินดีด้วยนะชลบุรีเกือบตายใช่
กว่าจะได้
แต่ถ้ามองแล้วใช้โอกาสเปลืองไปนิดนึง
เพราะใครรู้ไหม กิรติอูดนะเว้ย
นะครับ อ่า
คือลงมาแล้วหม่ง
อืม
ถูก
ลงแบบสิบนาทีสุดท้ายแล้วมั้งเกือบเกือบตัว
เออ
ใช่ใช่ครับสิบนาทีพี่
นั้นนะ
นะ
เออ
ยิงที่แปดสิบห้าแปดสิบหกประมาณนั้น
นะ
ก็แต่ก่อนเขามีอะไรนะวาดะไทม์ใช่ไหม
ก็จะทำ
ใช่
เอออันนี้อาจจะมีจะเด็ดไทม์คนนี้นะ
<laughs>
จะเด็ดไทม์มีอะไรไม่น่าสนใจแต่เขาว่า
แต่น่าสงสารชัยนาทนิดหน่อย
อืม
แหมยันยันมาแปดสิบนาทีละ
ทำไมครับ
นิดเดียวนะ
นิดเดียวแปดสิบห้านาที
แต่เขาว่าเกมนี้มันมากนะแบบว่ามันกว่า
มันมัน
นี่แหละฟุตบอลมันก็อย่างนี้แหละ
คู่ บิ๊กแมตช์
แล้วก็กรรมการ
นะ
เออ
ตัดสินได้ดี
กรรมการใคร
ไม่รู้
ไม่บานเป็นคนอย่างนี้วะ
ไม่รู้ไง
เออไม่รู้ก็ไม่ต้องค้นหา
นั่นแหละ
เออ
เดี๋ยวให้เขาไปหาเอง
ใช่ไปหากันเอาเอง
โอเคมามา มาที่พี่สายเสมอนะ
ผมไปคู่ท่าเรือท่าเรือกับกับสระบุรี
เอ้ย ถ้าเรือนี้ท่านประธานคนใหม่
คนไปดูมาดามแป้งหรือเปล่า
ใช่ครับผมนั่นคือเป้าหมายหลักของผม
หน้าไหมหน้าไหมมาดามแป้ง
น่ารักครับ
น่ารักนะ
น่ารักครับ
น่ารักแบบ
ไม่ได้กินผมหรอก
ก็น่ารักไง
น่ารักครับน่ารัก
เออ
แต่ประเด็นของเขาคือนี่ที่ที่น่าสนใจคือก่อนเริ่มเกมนะแป้งประกาศแบบว่าเออจะเปลี่ยนชื่อกลับมาเป็นการท่าเรือไทย เอฟ ซี เหมือนเดิม
อ่า
อ่าแต่ก่อนหน้านี้มีชื่อสปอนเซอร์พ่วงเข้ามา
ตอนแรกเป็นอะไรนะ เปลี่ยนเป็นอะไรตอนแรกการท่าเรือ
การท่าเรือเมืองไทยประกันภัยเอฟซี
ไทย เอ่ออะไรสักอย่างอ่ะ
อ่าก็กลับเปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิมเอ่อท่าเรือยิงนำก่อน กัฟตีเสมอแล้วก็เขามาโดนใบแดงพอหลังจากนั้นผู้เล่นน้อยกว่าท่าเรือก็บดจนจนได้ สองหนึ่ง จบเกมไป
ชนะ
ชนะ สองหนึ่ง ไป
เย้
ส่วนพี่อ้วน
ครับ
วันอาทิตย์เมื่อช่วงแบบคุณอะไรนะไป บี จี อะไรคุณ
อ่ะบีจีต้องชนะเชียงรายผม
กับเชียงราย
แล้วคุณ
โพสต์แต่เช้า
โอ้เข้ามาเต็มเลย
ไปเรียก
เลย
เรียกทัวร์ในเพจ
นะคุณไปเรียกแขก
เรียก
เกรียนบอล
ทัวร์
ทัวร์
ไทย
มาเต็มเลยนะ
ผมก็สายอยู่แล้วผมสายคลองไงก็ต้อง
อ่า อ่าแล้วเป็นไง
ก็ก็ชนะไงก็ไม่มีอะไรก็แบบว่าก็แค่พูดโพสต์ว่าแบบอะไรวะเฮ้ย
อ่า
วันเนี้ย เชียงรายโดนแน่เละคาบ้านอ่อน
อ่า อ่า
เขาก็มากันเต็มเลยเหมือนกับแบบว่า
ดูถูกจังหวัด
อ่ะดูถูกใครไปดูถูกจังหวัดคุณ ผมก็แค่โพสต์ว่าแบบเอ้ย
มันก็บัฟกันตามเกม
ก็เราเชียร์นะก็บัฟกันตามเกมบอกเลยผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเชียงราย
นะ นะเออ
มันก็คุยคุยกันไป
อ่ะจบเกมเลย
ชัวร์เปล่าคุณคุณมีไม่มีปัญหาชัวร์เปล่า
ฮะ ไม่มีใครมีปัญหากับผม
แล้วทำไมวันนี้แต่งตัวแบบมือปงมือปืน
ผมพร้อม
<laughs>
พร้อมที่จะไอ้นี่นะไม่ได้พร้อมที่จะทำร้ายใคร
อ่ะตะกี้โปรดิวเซอร์ชูเวลา
อ่ะก็เนี่ยนะเดี๋ยวก็เราจะพยายาม
ถึงเวลาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
มาพบ
ฮะ
อีกอีกอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
นาทีละแสนนั่นแหละพี่
อีก
รายการสด
แล้วไม่ไหลสัตว์นะอีกหน่อยยังดิ
โอเค
อ่ะ
นานๆ
โอเค
อ่ะยังไง
มา
อ่าอ่าอ่า
ยังไงยังไงอ่ะ
จริงผมไม่มีอะไรก็อยากจะฝากแฟนๆเชียงราย
ก็ไม่มีอะไรก็ปล่อย ต่อต่อ
อยากจะฝากฝากแฟนเชียงรายว่าเข้ามาในเพจอ่ะอย่าไปด่าพ่อด่าแม่
อืม อ่าคือด่าอะไรด่าไปเถอะ
นี่คือแบบในในในกรณีในส่วนของเพจนะ
ด่าพี่ด่าด่าอย่างอื่นได้ไหม
ด่าผมก็ได้ไอ้รอไอ้อ้วน
อ่า
ไอ้เบาหวานไอ้คอเลสเตอรอลไอ้ไขมันอุดตันก็ก็ได้
อ่า อ่าไอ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 งามไส้
เออคือแบบว่าไม่สนิทกันถึงขั้นด่าพ่อแต่ถึงสนิทก็อย่าไปด่าในเพจเลย
อ่า
ครับ
ไว้ไว้เจอตัวค่อยด่ากันแล้วกัน
ใช่ใช่
ครับ
ด่าพ่อนะอย่าด่านะ
เออ
ครับแล้วก็ขอขออีกเทโลอีกนิดอีกนิดนึง
อ่าเทโลเทโล
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
จังหวะจุดโทษที่แบบว่า
เออจังหวะจุดโทษที่ที่
ยิงไปแล้วแล้วก็
ยิงไปแล้ว
คือชนมันลูกมันชนคาน
ใช่
แล้วเด้งเข้ามาแล้วเด้งออก
ใช่ มันเป็นปัญหาของของกรรมการเลยนะนะ
ซึ่งทั้งทั้งที่ไลน์แมนยืนอยู่ตรงเส้นนะ
อืม
ใช่ครับ
อืม
เป็นปัญหาของกรรมการไทยเลยตอนเนี้ยทุกๆ
ยิงใกล้ด้วยนะ
ต้องเอาระบบอันนี้มาใช้ป่ะโกไลน์
อย่าง
goal line
เออโกไลน์ก็ดีนะ
อ่า
สำหรับไทยลีกนะ
อ่า
มันจะ
ใช่ใช่
ปีนึงก็เหลือเยอะนี่แหมติดตั้ง
ได้ไม่มี
อ่า
เออแต่ท่านวรวีช่วงนี้ผลงานดีนะก็
อ่
อ่
ก็เอาตรงนี้
า
า
ก็ไปเสริมๆมา
ติดตั้งซะหน่อยช่วงนี้สปอนเซอร์เข้า
เออ
ได้อยู่ได้
เยอะด้วย
เออ
อยู่
เออ
แล้วก็แบบว่าเหมือนกับว่าบางทีแบบว่าผมดูในในทางโซเชียล
ครับ
คนไทยมักจะรับรับไม่ได้เรื่องเรื่องแบบ เหมือนเหมือนนัดเทโรกับ
อ่า
กับไอ้ญี่ปุ่นวันเนี้ยก็คือแบบว่ายังไปด่าญี่ปุ่นว่าทีมมึงโกงกูหรือว่าทีนู่นทีนี่ทีนั่นอ่ะ
ครับ
อ่า
ครับ
คือมันคนละประเด็นนะนะ
นะ
ครับผม
เออยังไงก็ฝากไว้กรรมการก็พัฒนาเพราะว่าฟุตบอลพัฒนาฟุตบอลลีกพัฒนาฟุตบอลทีมชาติพัฒนาของเชียร์พัฒนาแล้วเหลือแต่พวกท่านแหละก็พัฒนาตามเรามา
ครับผม อ่า พวกท่านคือกองเชียร์นั่นแหละ
อาจารย์ไว้
ศิรันไม่มีอะไรจะพูดนะครับ
ครับ
มึงพูดน้อย
เดี๋ยวนะ
มาถือไว้เขาถือเขาถือไว้เลสอย่างเดียว
เอ่อโปรดิวเซอร์บอกว่า
อ๋อผม
wireless มีปัญหานิดนึงเดี๋ยวเช็คเช็ค
ไวเลสไวเลสขยับก่อน
เออโอเค
นะฮะ
โอ้โห
โอเคโอเค
ถอดเสื้อไหม
โอเคครับไม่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 
อ่ะ
ครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆจากชมรมดนตรีนะครับที่มาร่วมเป็นผู้ชมวันนี้ด้วย
ครับ ที่มัน
เอาเฮดิเฮ้ย พุทโธ
เป็นไงครับ
อ่ะเราก็จะพยายามกลับมา
ประมาณร้อยกว่าคน
อ่าเราพยายามกลับมา
ให้บ่อยนะ
ทุกสัปดาห์
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเนี่ยเราก่อนเกมเนี่ยเราจะได้บัฟเป็นคู่ไปเลยดี
แล้ว
อ่ะได้
ไหม
อ่า
โอเค
เออใครอ่อนก็ว่าอ่อน
นะ อ่ะ
และผมฝากนิดนึงนะครับผมเกียนโซนกลับมาแล้วครับ
ครับลพบุรีใช่ไหมครับ
ไปติดตามด้วยลพบุรีเอฟซีไปไหนกลับมาแล้วนะครับผม
ลพบุรี ครับผม
แล้วรายการเรานะครับดูแสงก่อนนะฮะเออผมลืมโม้แสงเลยอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
เซตมาชั่วโมงนึงอะ
ไหนโชว์กระพริบดิโชว์กระพริบโชว์กระพริบดิ
ชั่วโมงสองชั่วโมง เซต
โชว์กับพี่ดิ
อ่า
โอ้โห
อ่าเป็นไง
หน้ามืดเลยฮะ
แสงสีเสียง
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
เต็มร้อย
อ่ะอ่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอ
โอเค
ครับผม
ลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เทปหน้าครับ
ลาไปก่อนครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ